ครับสวัสดีครับเพชรสังวาลชกวันไหนครับน้องรัก
วันที่สิบเก้าครับผม
สิบเก้าที่ไหนครับช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดครับผม
ที่ชกกับใคร
เก้าล้านสจแดนระยองครับ
เก้าล้านเล็ก รูปร่างใครสูงกว่ากัน
เขาสูงกว่าครับ
เขาสูงยังสูงกว่าเองดีกะ
ใช่ครับ
ชกร้อยเท่าไหร่ครับ
ไฟนี้ร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ
ไฟนี้ร้อยยี่สิบสองปอนด์น้ำหนักสบายสบาย
ใช่ครับ
มันหน้าร้อนด้วย
ครับผม
ไฟหน้าก็ต่อยร้อยสิบสองปอนด์เนาะ ไม่ไหวเนาะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
เพชรสังวาลเป็นคนที่ไหนครับน้องรัก
เป็นคนบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์อำเภออะไรอ่ะ
พระพาชัยครับ
พระประชัยอยู่ใกล้กับลำปลายมาศไหม
ไม่รู้พี่
ลำปลายมาศไม่รู้จักอำเภอลำปลายมาศป่ะ
<laughs> รู้ครับแต่ว่าไม่เคยไปครับ
อ๋อแต่ผู้หญิงสวยนะพี่พี่หลองไปถึงหลายครั้งนั่นน่ะ
ครับผม
สวยเอ้ยอย่างอย่างนี้สวยไหมอย่างเนี้ยอันนี้สวยป่ะ เนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ฮะอย่างอย่างน้องต้าเนี่ยน้องต้าเข้ามาหน่อยน้องต้าอย่างนี้นี่สวยไหม
น่ารักครับ
น่ารักอ่ะอย่างอย่างนี้ถ้าถ้าสมมติเขายังโสดเนี่ยเรายังโสดเนี่ยชอบไหม
หนูโสดนะหนูโสด
อ่ะ อ่ะถ้าสมมติว่าเจอน้องแบบว่าอยู่ในป่าอย่างนี้อ่ะ
โอ้ย
แล้วเขาโดนเสือเสือกัดเสือกัดแล้วเราจะช่วยป่ะ
ช่วยเดี๋ยว
ช่วยไหม อ่าพอพอสมมติว่าเสือกัดเขาหมดทั้งตัวแล้วไม่เหลืออะไรเลย เออเหลือแต่ตัวเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยเราจะช่วยเขาไหมช่วยช่วย
บ้าพี่ วิ่งหนี
ไม่เหลือหยอกหยอกหยอกน้องต้านะครับนี่น้องต้าก็น่ารักแล้วก็สิบสิบสิบเจ็ดนี้ช่องเจ็ดสี
สิบเก้าครับ
ฝากสิบเก้าเนาะฝากช่วยเชียร์ด้วยเราก็ยังขึ้นสีเสื้อค่ายเสือสมานเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อาชีพก็ยังมีเหมือนเดิม
ครับ
เคยเจอตัวจริงพี่แนทป่ะ
เคยครับ
พี่แนทนี่อาจจะอาศัยดีนะเนาะอาจจะอาศัยน่ารัก
ครับ
น่ารักดี เพชรแล้วก็ได้ดูเดือประจำปี ปีไหนปีไหน
ใช่ครับผม ปี
ห้าหกสี่หกห้า
ไม่ครับหกหกสามครับ
ปีหกสาม
ใช่หกสามหกสี่ครับ
กี่ล้านไม่รู้คนละเท่าไหร่แบ่งกับ
ตอนนั้นก็คนละห้าแสนครับล้านหนึ่งใช่ครับ
คนละห้าแสนโอ้โหล้านหนึ่ง
ครับผม
ได้มาปุ๊บ ให้ให้ตอนนี้โสดไหมถามจริง
ไม่แล้วครับ
ไม่ครับไม่โสดนะมีแฟนมีอะไรแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบ
ครับผม
อายุยังน้อยนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นนักมวยที่ดาวรุ่งแล้วก็อาวุธหนักมากฝากเชียร์ด้วยช่องเจ็ดสีพบกับอะไรนะ
เก้าล้านสจแดนระยองครับ
เก้าล้านสจแดงระยองระยองคู่เอก
ครับ ครับ
เราคู่เอก
น่าจะผู้รองครับ
คู่รอง คู่รองนะสมัยก่อนเคยดูวันฉลองชกปะ
ดูครับดูครับดูบ่อยครับ
เคยดู สมัยก่อนถือว่าฮอตไหมวันฉลองอ่ะ
โอ้แข้งซ้าย
โอ้ วันนี้ไปกินลาบ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวก่อนวันวันไหนวันไหนถ้าสมมติว่าชนะเนี่ยเราไปกินลาบเสียสมานนะ
กินได้ครับเดี๋ยวผมชวนพี่หลองไปด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเนาะเสียสมานดีไหมเสียสมานดีไหม
ครับผม ดีครับดีครับ
แกไม่ค่อยวุ่นวายเนาะ
ใช่ครับ
ได้เท่าไหร่เอาไปหมดเสียสมานดีดีเนาะ
เอ้ยครับผม
ก็ดีเออพี่หลวงไปเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งหนึ่งก็ให้ทีแปดหมื่นทีละเป็นแสน
ครับผม
เออเสียสมานดีมากตอนนี้ยังตอนนี้ไม่ไม่ ไม่โสดแล้ว <laughs> ถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงนี่ยังอยากโสดไหม
อะไรนะครับ
หรือว่ารักแฟนคนเดียว
รักแฟนดีกว่าครับ
รักแฟนคนเดียวหน้าตามึงนี่ไม่น่าเชื่อถือนะรักแฟน <laughs> โอเคน้องรักขอให้มีชัยชนะครับมาครับผมครับฝากเชียร์ด้วยนะครับครับผม